กราบสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตะเคนค่ะ คุณตะเคนเพิ่นฝันว่าไปหากินเนาะค่ะ ไปใส่บ่วงค่ะ เห็นหนูค่ะ แต่ว่า หนูแล่นลงไปในหูค่ะโผล่ขึ้นมาเป็นงูเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตะเคน เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวไรค่ะกะไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตะเคนค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณตะเคนค่ะ
อ้าวอ้าวสวัสดีปีใหม่แล้วบัดนี้อ้าว
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณตา สวัสดีค่ะ
มีโชคมีชัยแล้วบัด
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตะเคนเนาะค่ะกระโศกดีเนาะมาพอคุณตาพอดีเพิ่นมา
ค่ะ เพิ่นมาแต่หากินหาอยาก
มาจะหากินหาอยากค่ะ
ค่ะ
กำลังมาพอดี
ค่ะ
ค่ะก็ได้ยินข่าวว่าคุณตานี่ฝันดี เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ กับความฝันของคุณตาค่ะ
ฝันจั่งใดค่ะคุณตา
เดี๋ยว ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
ฝันว่าย่างไปย่างไปบัดนี้หนูมันฮ้องอยู่คันไถนา
หนู ฝันเห็นหนูอีก
เออ ฮ้องกอแกกอแกอยู่ฮ้อยว่า มันอยู่นี่ตัวหนูนี่ว่า
ค่ะ
ฮ้องบาดนี้โพโลดิบโพโลอ่านั่นลุบขึ้นลุบลงอยู่หนูน่ะ
ค่ะ
ว้ากูสิเอาเอาบ่วงหางเอาเท่านั้นแหล้วบาดนี้อันบ่ฮู้ว่ามันอยู่นี่ว่า
อืม
บาดก็เลยเอาบ่วงหาง <coughs> มันดุบเข้าในหูนะ
ค่ะ
เอาบ่วงหางบ่ค่าบาดนี้งูออกมาบาดนี้มาถือบ่วง
โอ้ งูถูกบ่วง
เออบ้าเป็นงูเห่าหรืองูสิงน้อบาดนี้น้อว่าเบิ่งคักๆเบิ่งเข้าไปมาแม่นงูสิง
อืม
ตัวบักใหญ่
ค่ะ
ถือบ่วง
ถูกบ่วงตัวหางหนูนี่เนาะ
เออบาดหนูมันอยู่ในหันบาดแต่พ่อหรอกว่าอั่นหนูกับงูมันอยู่หูเดียวกันแต่พ่อมันห้องดอกว่า
อืม ค่ะ
เออยังหนูบาดนี้ก็อันงูออกมาเด้อบ้าว่านี่ก็
ได้บ่ล่ะคุณตา
ก็ก็ได้งูอันงูแหล้วแต่ว่าหนูน่ะมันยังบ่ทันได้บาดนี้อัน
ได้งู อืม
ได้ให้เมียก่อน
เป็นงูสิงใหญ่เนาะ
เออ
คุณตาได้เอามาบ้านบ่
อ้า ฮะ
งูนี่เอามาบ้านบ่
เออ แต่ว่ามันบ่ทันได้กินได้หยังดอก แต่ว่ามันได้อันมันถือบ่วงน่ะ
ค่ะ
เออ
ก็เคยฝัน จ จักเทื่อบ่ฝันเห็น
ฮะบ่เคยฝันจักเที่ยอันมันอยู่คันไถนา
อืม
มันฮ้องกอกแกกกอกแกกเลยหยุดเบิ่งโอ้ยหูหนูหนูตัวนี่อยู่นี่ว่าโอ้ยเอาบ่วงหางเอาเท่านั้นแหล้วบาดนี้ว่า
ค่ะ แต่ว่าเสียง เสียงร้องนั่นเป็นหนู
ฮ้อง เออหนู
บัดห่างเหาะ
มันฮ้องฮ้องบาดเห็นว่าโตมันน่ะ
บัดห
มันโผล่ขึ้นมา มันก็ลุบลง
ค่ะ บัดตาถือกลับ
เออ
ผัดไปถูกเป็นงูเนาะ
บาดนี้เอาบ่วงหางเอาใส่หูมัน มาขึ้นมาแม่นแม่นงูบาด
อืม
ฮ้วยจั่งใดจะเป็นงูขึ้นมาน้อบาดนี้ว่า โอ้ย งูนี่มันลงไปหาอั่นหนูหนูกับงูมันกัดกันติเนี่ยว่ะ
อืม
เออ
ยกคอขึ้นมา
เออ มาถูกบ่วง
บัดนี้ให้คุณตาตีเป็นตัวเลข คุณตาสิตีเป็นตัวใดคะ
เดี๋ยวก็สิว่า หนูนี่มันก็สี่เนาะ
ค่ะ
เอองูมันก็เป็นศูนย์
ค่ะ
บาดนี้อ่างูสิงมันนำตัวสอนี่มันสอหยังล่ะสอ
คุณคุณตามักมักตัวไหนสอนี่มันมีหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
สอสิงงูสิงนี่
สิงนี่ก็
สอสี่สอห้าบ่
น้ำสอสอสองสอสามสอสี่
สอสี่สอห้าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณตามักหลักหลายนะ
บาดนี้หนูนี่มันเป็นสี่แล้วล่ะงูมันเป็นศูนย์สี่ศูนย์สี่บ่สี่ศูนย์ห้าไปซั่นบ่
สี่สี่ศูนย์ห้าจั่งซี้เนาะ
เออ
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าเลยจั่งใดก็สิเป็นศูนย์ล่ะบ่วงก็กลมล่ะ
ค่ะ
งูก็กลมล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แปลไปแนวอื่นบ่ได้ดอก
ก็สิเป็นสี่ศูนย์ห้าเนาะ
เออสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าไป
สี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่จั่งซี้บ่
เออ ที่ที่แรกมันเป็น มันพอหนูห้องก่อนเดียวนี่ลุบขึ้นลุบลงอยู่หนูนั่นอยู่ในหู
อืม
แต่ว่าหนูบ่ได้
หนูบ่ได้หนูลุบลงไปก็เอาบ่วงหางบาด
ค่ะ
ที่ขึ้นมาเป็นงูบาดเป็นงูสิงบาด
ลุบลงไปโผล่ขึ้นมาเป็นงู
อ๋อแปลกเนาะ
เออ ก็เลยว่า โอ้หนูกับงูนี่
สี่ศูนย์ห้า
มันเข้าไปหูเดียวกันมันกัดกันตินี่ว่ะ
ค่ะ
เออว่านี่ยังยังหนูบาดนี้บาดว่าสิอั่นว่าสิอูดเอาหนูไล่งูเด้อเดี๋ยวลังไฟสิอูดเอาว่ะเลยเมียบาดบ่ทันได้
ก็เลยรู้เมื่อก่อนบ่ทันได้
เออ เออ
ค่ะ คุณตาก็ตีเป็นตัวเลขก็สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์สี่จั่งซี้บ่
เออ ก็สิตีไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็สำคัญอยู่เนาะเพราะว่าหนูลุบลงไปแล้วหนูมันงูโผล่ขึ้น
เออโผล่ขึ้นมามาถูกบ่วงบาด
งูโผล่ขึ้นมาก่อน
แต่ว่างูนี่คุณตาน้ำงูนี่คุณตาตีเป็นตัวใด
งูมันเป็นงูสิงเนาะก็บ่เคยตีจักเที่ยเดะล่ะ ว่าตัวมันนำตัวสอเด้
ค่ะ
สอก็สอสี่สอห้าน่ะ
สอสี่สอห้า แต่ว่างูนี่มันก็สิเป็น
เออ
แต่ว่าค่ะ
ศูนย์คือคุณตาว่าเนาะ
ถามงูอย่างอื่นคุณตานี่ ตีเป็นตัวใด
จักแหล้วมันบ่เคยฝันจักเที่ยเกี่ยวกับ
งู
โอ้ยสุดฝันอยู่ตัวละสุดสุดนั้นออกแน่นอ ฝันเกี่ยวกับงูสิงนี่ล่ะ
บ่ตัดข้องูเนาะคุณตาเนาะ
เออเออเออ
อืม
จักมันจั่งใดน้อ
ก็จำบ่ค่อยได้เนาะ
ก็จำบ่ค่อยได้เนาะ
จำบ่ได้โดนน่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นฝันเพิงเพิ่นจำบ่ค่อยได้
เออ
ค่ะ
ฝันโดนน่ะตัวนี้
ฝันว่าได้ตัดคองูสิงเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
มาต้มกินวันเด็กเอ่อบ่จักเด็กน้อยไปจักไปแตกมากินนำหั้นนะ
มากินนำกัน ค่ะ
มันก็เข้าได้สุดอะ
แม่นค่ะ
เออ
บ่แมันตีเป็นเก่าบ่หึงู
ให้มันตีไปจั่งใดดอก
ก็จำบ่ค่อยได้เนาะ
หัวออก หัวออก คุณตาจะเอาศูนย์เขาจังซี่บ่
ว่าโอ๊ย
จำบ่ค่อยได้เนาะแต่ว่าเป็นเก่า
แม่นค่ะ
ต้มงูแล้วแล้วจักมาแต่ไสเล็กๆน้อยๆสนั่นพันพื้นมากินนำเพิ่นว่า
ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่างวดนั้นเลขของคุณตาเขา
แต่มันแต่ว่าหั้นจำบ่ได้แต่
ค่ะ
มันหล่นน่ะ
แต่ว่าก็เอาเอาเอาตามเฮงคุณตานี่แหละ
มันเพิงเนาะ ค่ะ
อือ
ว่าสิงสิงนี่เป็นเป็นสี่เป็นห้าก็ได้
เออๆลองลองเบิ่ง
แต่ว่าเอาอายุคุณตากันไว้นำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หกหกสิบเจ็ดแหล้วบัด
หกสิบเจ็ดถ้วนอยู่บ่ค่ะ
เออ
หกสิบเจ็ดถ้วน
หกเจ็ดอะ
หกเจ็ดค่ะ
แต่ว่าลองลองเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็ ส่ำนี่ล่ะฝันสั้นๆยังว่า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
เออก็เลยให้เมีย เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะคุณตาค่ะตัวเลขของคุณตะเคนเนาะค่ะ
มาสรุป
ตัวเลขของคุณตะเคนค่ะ สี่ศูนย์หาเนาะค่ะ สี่ศูนย์หาคุณตะเคนเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าไปใส่บ่วงหนูเนาะค่ะ อยู่ ในหูค่ะ แต่ว่า หนู แล่นลงไปหูค่ะ แต่ว่าผลขึ้นมาแม่นเป็นงูสิงเนาะค่ะ เพิ่นตีเป็นสี่ศูนย์หาเนาะค่ะสี่ศูนย์หาสี่ศูนย์สี่ค่ะ อายุของคุณตาเคนหกสิบเจ็ดปีค่ะ วันที่สิบเจ็ดมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ